สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ pickacard ค่ะในหัวข้อ คนอื่นเขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรในตอนนี้นะคะ ก็สำหรับหัวข้อ pickacard ค่ะ ก็จะเป็นการสุ่มพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงกับคุณบ้าง หรือไม่ตรงกับคุณบ้าง เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเลือก pickacard นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Subscriber ที่น่ารักค่ะ ผู้ชมทุกท่านค่ะ และรวมถึงคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักจากทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับ Time Stamp ไม่แปะไว้ให้คุณแล้วในใต้คลิปวิดีโอค่ะ คุณเลือกไพ่ใบไหนก็สามารถที่จะไปคลิก Time Stamp ของไพ่ใบนั้นได้เลยนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ไม่มีตัวเลือกมาให้คุณสามตัวเลือกเช่นเดิมค่ะ ตั้งสมาธิเลือกไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุด สะดุดตาสะดุดใจและคุณรู้สึกว่าถูกชะตากับไพ่ใบนั้นมากที่สุดค่ะ ไพ่ใบไหนดึงดูดคุณมากที่สุด สามารถที่จะกด time stamp ในใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานโดยรวมของคุณแล้วก็ของคนที่เขาพูดถึงคุณนะคะ พลังงานโดยรวมนะคะ ขอดูลัคนาราศีของเขาก่อน โอ้ ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีสิงห์ และธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าคนอื่นมองชีวิตของคุณเป็นอย่างไรในตอนนี้นะคะ โอ้ เขารู้สึกว่าคุณอยู่ดีมีสุขนะ เขารู้สึกว่าช่วงเนี้ยชีวิตของคุณก็ดูแฮปปี้ค่ะ ดูมีความสุข อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากทำอะไรก็ได้ทำ บางท่านเนี่ยคุณเกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะคะ การต่างประเทศแบบนี้ด้วยนะคะ เขาก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี้ยค่ะ มีความสุขดีนะ คุณเองคุณก็มี passion กับการใช้ชีวิตนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เหมือนคุณเองอ่ะ คุณก็มีปัญหาในบางเรื่องหรือว่าอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่า เออ คุณก็ดูมีความสุขดี คือไม่ต้องใช้คำว่าชีวิตอะค่ะ มันปกตินะ กับการที่เราจะมีทั้งความสุขและการเหนื่อยจากหน้าที่การงานอะมันก็เป็นปกติ หรือว่าเหนื่อยจากการเรียน เหนื่อยจากการรับผิดชอบสิ่งต่างๆ แบบนี้ค่ะ เขาก็รู้นะว่าคุณมีปัญหาเข้ามาในบางเรื่อง ในบางจังหวะของชีวิต ในบางด้านของชีวิต แต่ชีวิตของคุณก็ยังมีความสุขอยู่ค่ะ เหมือนตัวคุณอะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆให้กับตนเองนะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่ทำเพื่อตัวเองอะชาวกองที่หนึ่ง ไพ่ของคุณเนี่ยเป็นไพ่ The Empress นะคะ เป็นไพ่ของคนที่รู้คุณค่าในตนเอง เมย์ก็ต้องใช้คำว่าชีวิตของคุณก็ดีอะต้องใช้คำว่าคุณเป็นคนที่มีชีวิตดีอะเขารู้สึกว่าชีวิตของคุณมันดีมากๆ ดู perfect อะ ซึ่งชีวิตของคุณน่ะจะเป็นแบบนี้ไหมไม่รู้แต่ว่าคนอื่นน่ะเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีรากฐานทางการเงินที่มั่นคงเป็นคนที่มีเงินเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตนเองพัฒนาตนเองนะคะแล้วก็รู้สึกพึงพอใจกับชีวิตของตัวเอง แต่แม้ว่าคุณจะพึงพอใจในชีวิตของตนเองอะแต่คุณก็พัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะคุณไม่ใช่คนที่รู้สึกว่าเออชีวิตฉันดีแล้วแล้วฉันไม่พัฒนาตัวเองอะอันเนี้ยมันไม่ใช่คุณ คุณเป็นคนที่รู้ว่าชีวิตของฉันดีแล้วแล้วมันสามารถที่จะดีได้อีกคุณเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองคุณเป็นคนเด็ดขาดคุณเป็นคนที่ชัดเจนกับเป้าหมายของตนเองคุณเป็นคนที่มีตรรกะมีเหตุผลและคุณก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตของคุณไปในแบบที่คุณต้องการค่ะคุณไม่ค่อยพึ่งพาคนอื่นนะเหมือนคุณพึ่งพาแต่ตัวเองบางครั้งอ่ะความคาดหวังของคุณอ่ะมันอาจจะทำให้คุณเฟลไปบ้างรู้สึกล้มเหลวบ้างมันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจคุณทั้งหมดหรอกค่ะคือเขาก็รู้ว่าชีวิตของคุณอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นไปดั่งใจคุณทั้งหมดหรอกแต่โดยรวมแล้วอ่ะชีวิตของคุณก็อยู่ในขั้นที่ดีมากๆอ่ะอาจจะดีกว่าเขาหรือว่าอาจจะดีกว่าคนอื่นๆด้วยซ้ำเขาเห็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะ เมย์ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังเริ่มต้นทำอะไรแต่ คนรอบๆข้างคุณหรือว่าคนที่เขาส่อง มองชีวิตของคุณอ่ะเขารู้สึกว่าชีวิตของคุณนะคะมันมีการเริ่มต้นใหม่แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆเป็นการเริ่มต้นใหม่เพื่อตัวเองบางท่านเนี่ยคุณอาจจะมีการพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพของตนเองคือสำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งอ่ะเมย์ไม่ได้เห็นไพ่ของการหยุดนิ่งนะแม้ว่าคุณอาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันครบถ้วนแล้วแต่คุณเองอ่ะคุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรให้คุณได้ริเริ่มหรือว่าลองทำได้อยู่เรื่อยๆอะค่ะคุณไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตของคุณมันต้องจบแค่เท่านี้หรือว่าพอแค่นี้อะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ตั้งเป้าหมายในชีวิตอยู่เรื่อยๆ เปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่เรื่อยๆ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะมันดีขึ้นนะมันไม่ได้เป็นไพ่ของการที่แบบชีวิตของคุณดิ่งลงหรือเขามองว่าชีวิตของคุณแย่ลงเลยในทางตรงกันข้ามอ่ะเขารู้สึกว่าชีวิตของคุณมันครบถ้วนการงานการเงินความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์อ่ะเออต้องใช้คำว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์คุณมีครบถ้วน แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณอ่ะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวคนที่รักคุณจริงๆอะไรที่สร้างปัญหาให้กับชีวิตของคุณเมย์คิดว่าคุณน่าจะตัดออกเขารู้สึกว่า ช่วงนี้คุณดูเด็ดขาดแล้วก็คุณดูชัดเจนดีอ่ะ คุณอาจจะไม่ใช่คนที่อ่อนโยนเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนคุณอาจจะอะไรก็ได้แต่ตอนนี้คือคุณมีแนวทางเป็นของตนเองชีวิตของคุณมันเต็มไปด้วยเป้าหมายความจริงจัง แล้วก็รากฐานที่มั่นคงให้กับตัวคุณเองอะคือถ้าใครจะมา toxic อะเมย์ว่าคุณน่าจะแบบ ไม่เอาไม่คบไม่ยุ่งเขาบอกว่าชีวิตคุณดีนะ เหมือนชีวิตของคุณเต็มสิบแล้วอะก็ยังอยากที่จะเป็นสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย ขอดูให้คำแนะนำเลยค่ะ โอเค คือ เมย์รู้สึกว่าคุณอะ ไม่ย้อนแล้ว ไม่ย้อนกลับทางเดิม คุณเป็นคนที่ไปข้างหน้าอย่างเดียว เขารู้สึกว่าคุณอะไปข้างหน้าอย่างเดียว คุณไม่ย้อนอะไรเดิมๆอะอะไรที่มันจบไปแล้วอะคุณก็ปล่อยให้มันจบไป คุณไม่ย้อนกลับทางเดิม และไม่รู้สึกว่าคนที่เขาเฝ้ามองชีวิตของคุณนะคะ เขารู้ดีว่าคุณจะ ไม่ย้อนกลับไปในจุดที่ มันทำให้คุณรู้สึกแย่อะ คือในบางท่านเนี่ยคุณอาจจะเพิ่งเดินออกมาจากสถานการณ์ที่ มันบีบบังคับให้คุณต้องไปต่อกับชีวิต หรือสำหรับบางท่านเนี่ยคุณอาจจะเพิ่งทิ้งบางสิ่งบางอย่างมา ทิ้งบางสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์คุณ ทิ้งบางสิ่งที่ มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข อย่างเช่นเพื่อนที่คอยเอาแต่หวังผลประโยชน์จากคุณ ความสัมพันธ์ที่เอาเปรียบคุณ การงาน ที่ ไม่สมน้ำสมเนื้อกับความสามารถของคุณ หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอะค่ะ เขาก็เลยแค่รู้สึกว่าชีวิตของคุณอะ มันไม่ย้อนกลับทางเดิมแล้ว และสำหรับบางท่านที่ เขาเป็นคนเก่าๆที่สูญเสียคุณไปแล้วอะอย่างเช่นเพื่อนเก่าที่คุณเลิกคบ รุ่นน้องที่คุณเลิกคบ แฟนที่คุณเลิกคบอะ เขาค่อนข้างที่จะรู้ดีค่ะว่าคุณไม่ย้อนกลับไปแล้ว อะไรที่จบไปแล้วก็คือจบไปเลย อะไรที่จบไปแล้วคุณปล่อยให้มันจบไป คุณไม่ได้แบบย้อนกลับแล้ว แล้วเขาก็รู้ดีค่ะว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนเดิมแล้ว ตอนนี้คุณดูเป็นคนที่ชัดเจนเด็ดขาดกับการตัดสินใจของตนเองมากๆอย่างกับที่เมย์บอกอะค่ะ ก็คือเมื่อก่อนเนี้ยคุณอาจจะเป็นคนที่อะไรก็ได้ เข้าใจไม่เป็นไร คุณก็รู้ว่าเขาเอาเปรียบคุณแต่คุณก็ไม่เป็นไร เห็นแก่มิตรภาพ เห็นแก่ความรัก แต่ตอนนี้คุณไม่ใช่แล้ว คุณยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง คุณยืนหยัดเพื่อตัวคุณเอง คุณชัดเจนเพื่อตัวคุณเอง คุณไม่ใช่คนเดิมของพวกเขาแล้ว เมื่อก่อนเขาอาจจะเอาเปรียบคุณได้ แต่ตอนนี้คือคุณไม่แล้ว มันเหมือนกับคุณพลิกโฉมชีวิตใหม่ คุณแบบ reset ชีวิตใหม่หมดเลย ชาวกองที่หนึ่ง แล้วการ reset ชีวิตใหม่ของคุณอะคือการตัดตัวปัญหาออกไป การปฏิเสธคนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณนะคะ มันดูแย่อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คือการตัดคนเหล่านี้หรือว่าการที่คุณ move on จากสิ่งที่มันแย่ๆ หรือว่าสิ่งเก่าๆอ่ะ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณแย่ลง มันทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น และมันก็ทำให้คุณได้ตระหนักด้วยว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะตัวคุณ มันเกิดขึ้นเพราะ คุณไปรับคนพวกนี้เข้ามาในชีวิตและคุณอะใจดีเกินไป คุณดีเกินไป คุณเข้าใจพวกเขามากเกินไป เมย์จะบอกอย่างหนึ่งนะว่าคนบางคนนะคะ เขาเห็นความดีของคุณเนี่ย คือ บ่อแห่งผลประโยชน์ที่เขาจะตักตวงได้บางคนเนี่ยเขาใช้ความรัก ในการหาผลประโยชน์จากคุณ เขาใช้ความใจดีของคุณความมีเมตตาของคุณเนี่ยในการหาผลประโยชน์จากคุณเขาเป็นผู้รับอย่างเดียวเขาไม่เคยให้คุณกลับแต่คุณในเวอร์ชันเนี้ยชีวิตของคุณปัจจุบันเนี้ยในตอนเนี้ยคุณไม่ใช่แบบนั้นแล้ว คุณทิ้งสิ่งเก่าๆทิ้งความ toxic ทิ้งปัญหาแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในชีวิตของตนเองและการเริ่มต้นใหม่ของคุณมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเยี่ยมมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ไม่มีใครขวางเส้นทางนี้ของคุณได้เพราะว่าเส้นทางนี้ของคุณคุณเป็นผู้เลือกคุณจะไปต่อกับสิ่งที่มันดีกว่า อันนี้ก็คือพลังงานของชาวกองที่หนึ่งนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขามองเห็นนะก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งสวัสดีคนที่เลือกตัวเลือกที่สองนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คลัคนาราศีโดยรวมนะคะของคุณหรือว่าของคนที่เขาเฝ้ามองชีวิตของคุณนะคะ ราศีเมถุน ราศีมีน โอ้เอามาสองใบเลยราศีมังกรค่ะราศีเมษนะคะ และราศีพิจิกโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมองว่าตอนนี้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีจริยธรรมศีลธรรม <laughs> คุณเป็นคนที่มีหลักการคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตในแบบแผนที่มันถูกต้อง คุณไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตแบบเหลวไหลอ่ะ คุณเป็นคนที่มีแนวทางเป็นของตนเองเป็นคนที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ของตนเอง แล้วคุณเนี่ยเป็นคนดีมากนะไปบอกเลยชาวกองที่สองคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีมากอ่ะ เขารู้สึกว่าตอนเนี้ย คุณมองไปที่เป้าหมายของตนเองมองไปที่ชีวิตข้างหน้าค่ะมองไปสู่อนาคตยาวๆอ่ะคุณทำเพื่ออนาคตของตนเองอ่ะแล้วคุณอ่ะเป็นคนที่เด็ดขาดด้วยนะคุณเป็นคนที่จบจริง คุณเป็นคนจริง คุณเป็นคนที่ ต่อให้ชีวิตอ่ะมันจะมีบททดสอบเยอะหรือว่ามันจะมี เรื่องอะไรที่เข้ามาในชีวิตอ่ะแต่ไม่ว่าคุณจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ เจอกับปัญหา คุณอาจจะจบบางสิ่งบางอย่างมานะคะอย่างเช่นจบความสัมพันธ์คัดกรองเพื่อนคัดกรองผู้คนในชีวิตหรือว่าคุณอาจจะมีแบบ การเปลี่ยน mindset ชุดใหญ่ไปเลยอ่ะ เขารู้สึกว่าชีวิตของคุณตอนนี้มันดูแบบเรื่อยๆนะมันไม่ได้แบบมีอะไรหวือหวาแล้วเมย์รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวคุณอาจจะมีภาระหรือว่ามีหน้าที่บางอย่างที่ต้องจัดการคล้ายๆกับคุณอะไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปทำอะไรเหมือนคนอื่นๆอะ หรือว่าบางท่านเนี่ยคุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ เป็นส่วนใหญ่ ชีวิตของคุณมันไม่ได้มีอะไรที่แบบดูหวือหวา แต่ว่ามันเป็นชีวิตที่มั่นคง มันเป็นชีวิตที่หลายๆคนอ่ะเขาปรารถนา อย่างเช่นความสงบในใจ ความพึงพอใจในตนเอง การที่รู้ว่า ตัวเองต้องการอะไร เขารู้สึกว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่มองการไกล ชีวิตของคุณอ่ะ คุณมุ่งไปสู่อนาคตอย่างเดียว เมเซนได้จากไพ่นะ สิ่งที่ขึ้นมาก็คือคำว่าอนาคต อนาคตอย่างเดียว สิ่งที่คุณจับต้องได้ เป้าหมายที่คุณควบคุมได้ คือการที่คุณไปสนใจเรื่องของคนอื่นอย่างเงี้ย มันก็คือสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ แต่ถ้าคุณกลับมาสนใจที่ชีวิตตัวเองอ่ะ คุณควบคุมได้ บางเป้าหมายเนี่ย คุณอาจจะควบคุมไม่ได้ เป้าหมายที่มันต้องมีคนอื่นมาร่วมอะอย่างเช่น การที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ว่า ฉันอยากแต่งงานกับคนคนนี้ แต่วันหนึ่งความสัมพันธ์มันก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ มันอาจจะไม่ได้ไปถึงจุดนั้น มันคือ เป้าหมายที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณควบคุมได้แค่ตัวคุณเอง แต่คุณไม่สามารถควบคุมคนคนนั้นได้ แต่การที่คุณหันกลับมาโฟกัสที่เป้าหมายของตัวเองอ่ะ อันนี้มันคือสิ่งที่คุณควบคุมได้ อันนี้มันคือสิ่งที่มันสามารถเกิดได้จริง และคนเหล่านี้ค่ะ เขามองว่าคุณกำลังมุ่งไปสู่เส้นทางนั้น เส้นทางที่คุณไม่ต้องรอให้ใครมาแบบ confirm ว่าเฮ้ยมันจะประสบความสำเร็จนะ เส้นทางที่คุณสามารถที่จะพิชิตมันได้ และคุณสามารถที่จะ บอกกับคนอื่นได้ว่าฉันทำได้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงค่ะ แต่ว่าตัวคุณเนี่ย มีปัญหาในชีวิตนะ ปัญหาในที่เนี้ยมันอาจจะเป็นปัญหาส่วนตัว หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องต่อสู้อะอย่างเช่นถ้าคุณมีเป้าหมาย เป้าหมายของคุณมันก็ต้อง ต่อสู้ ต้องการความพยายาม ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น คุณถึงจะประสบความสำเร็จ แต่โดยรวมอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณอ่ะเป็นคนที่ทุ่มเท ไม่ว่าช่วงนี้เหมือนคุณ มีบางสิ่งบางอย่างอ่ะ ที่คุณต้องรับผิดชอบอ่ะ แล้วมันเป็นเรื่องที่จำเป็น เรื่องที่สำคัญ เรื่องที่คุณไม่สามารถทิ้งมันไปได้อ่ะ เมย์มองว่ามันอาจจะเป็นความรับผิดชอบส่วนตัวอ่ะอย่างเช่นการงานการเรียนการโยกย้ายการเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ความสำเร็จของคุณ เขารู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ชัดเจนเด็ดขาด คุณในเวอร์ชันก่อนๆเนี้ยเป็นยังไงไม่รู้ แต่ว่าชีวิตของคุณปัจจุบันเนี้ยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ชัดเจนเลย รักษาความยุติธรรมเลย เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปแล้วตอนนี้ คุณเลือกความเท่าเทียมให้กับตัวเอง ถ้าใครจะเข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณ no ไม่มีทาง เวอร์ชันนี้ไม่มีทาง เวอร์ชันก่อนๆคุณอาจจะยอมได้ คุณอาจจะปราณีประนอมได้ แต่เวอร์ชันนี้คือไม่ เส้นตายของคุณคืออะไร เหยียบเส้นนั้นเมื่อไหร่ คือแบบคุณยิงซัดกระหน่ำไม่สนไม่แคร์ ไม่สนใครทั้งนั้นแล้วตอนนี้นะคะ สนใจแค่ตัวเอง เป้าหมายของตนเอง เพราะคุณรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะ ชีวิตเรา มันเป็นของเรา คุณเลิกแล้ว เลิกที่จะแบบไปเป็นคนดี แล้วก็ให้คนอื่นเขาแบบสู้เอาผลประโยชน์ตรงนั้นไป พอแล้ว เวอร์ชันนี้ ไม่ใช่แล้ว คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเองได้ บางท่านเนี่ยเขารู้นะว่าคุณเหมือนปิดโอกาสให้กับหลายๆคนไปเลย คือคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้เนี่ย คุณคัดมาแล้ว คุณเลือกมาแล้ว เมื่อก่อนคุณอาจจะแบบโอเค เข้าใจทุกคน รักน้ำรักปลารักซากุระอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าตอนเนี้ยคุณไม่แล้ว คุณแค่รู้สึกว่าฉันมีจุดคัดกรองของฉันแล้ว ใครจะเข้ามา ฉันต้องเลือก เพราะว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของฉันต้องคู่ควรกับศีลธรรมของฉัน จริยธรรมของฉัน ต้องคู่ควรกับความดีของฉัน ต้องเห็นคุณค่าของฉัน คุณใช้ชีวิตเป็นแล้ว <laughs> ชาวกองที่สอง ไม่ต้องใช้คำว่าคุณใช้ชีวิตเป็นแล้ว เมื่อก่อนเนี้ยคุณอาจจะแบบโอเค ไม่เป็นไร ประนีประนอม ไม่เป็นไรช่วยเขาไป ใจดีเกิน อะไรอย่างเงี้ย ดีเกินไป อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกองที่หนึ่ง แต่ตอนเนี้ยเหมือนคุณแบบโอเค ไม่มีใครฉันก็อยู่ได้ ไม่บอกตรงๆนะว่าชีวิตของคุณอะพึ่งพาตัวเองได้ อันนี้คือเรื่องจริง คุณพึ่งพาตัวเองได้เรื่องจริง คนอื่นอะเขาอาจจะมาพึ่งพาคุณได้ แต่บทเวลาที่คุณเหนื่อย บทเวลาที่คุณต้องการใครสักคน คุณพึ่งใครไม่ได้ คุณพึ่งได้แค่ตัวเอง มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าบางครั้งคุณโดดเดี่ยว บางครั้งคุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณอะไม่มีใครจริงใจกับคุณบ้างเลยหรอ แต่มันเป็นอย่างนั้นค่ะ มันคือเรื่องจริง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นความจริงที่โหดร้ายสำหรับคุณ แต่ในท้ายที่สุดอะเมย์เชื่อว่าการที่คุณมีภูมิคุ้มกันแบบเนี้ยมันดีกับชีวิตของคุณนะ เพราะสุดท้ายแล้วอะคนที่คู่ควรกับคุณอะจะได้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ คุณจะมีพื้นที่ว่างในชีวิตสำหรับคนที่เขาคู่ควรที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณจริงๆ เมย์ว่าความดีของคุณมันก็เลือกคนนะ ชาวกองที่สอง ก็ต้องศีลเสมอกันน่ะ ไม่ว่าจะเพื่อน แฟน คู่รัก คู่ชีวิต อือหือ ไพ่ของคุณคือไพ่ของคนที่แบบ ฉันไม่หันหลังกลับแล้ว ฉันไม่ย้อนแล้วจ้า <laughs> เมย์รู้สึกว่าเส้นทางเนี้ย แม้ว่ามันจะโดดเดี่ยวเนาะ แม้ว่ามันจะต้องเดินไปคนเดียวอะแต่มันจะมีความสวยงามรออยู่ มันจะมีทั้งภูเขา ท้องฟ้า ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเดินคนเดียว แต่เมย์อยากจะบอกว่าความจริงที่โหดร้ายของมนุษย์คือ เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วมีแค่เราที่เป็นเพื่อนเรา สุดท้ายแล้วมีแค่เราที่เป็นคู่ชีวิตที่ดีให้กับเรา คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่ง สิ่งต่างๆเป็นปัจจัยหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ หรือว่าความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นจากตัวเรา เส้นทางนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวจังเลย มันต้องเดินไปคนเดียว มันเหนื่อยจังเลย แต่สุดท้ายคุณเชื่อไหมเถอะว่าแสงสว่างในชีวิตของคุณอะมันดีกว่า การที่คุณเดินไปคนเดียวมันดีกว่าการที่คุณเอาภาระไปด้วย การที่คุณไปกับตัวเอง คุณอาจจะคล่องตัวกว่า คุณอาจจะ วิ่งได้เร็วกว่า เดินได้เร็วกว่า มันดีกว่าการที่คุณเอาบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมกับคุณเข้ามาในชีวิตคุณ เพื่อมาฉุดรั้งการเติบโต เพื่อมาฉุดรั้งการเดินทาง และเมย์เชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ชีวิตของคุณนะคะมันเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ หรือมันเต็มไปด้วยคนที่คู่ควรอ่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้คุณไปสู่จุดหมายได้เร็วมากขึ้น มันดีกว่าการที่คุณน่ะไปรับเอาอะไรก็ไม่รู้ที่มาฉุดรั้งชีวิตของคุณและทำให้คุณน่ะประสบความสำเร็จได้ช้าลงนะคะ มีคนคนหนึ่งเคยบอกเมย์ว่า การที่เรา อยู่คนเดียวอ่ะมันดีกว่าการที่เราอยู่กับคนที่ไม่ใช่นะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่สองค่ะ ยินดีต้อนรับคนที่เลือกตัวเลือกที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คลัคนาราศีของคุณนะคะ แล้วก็ผู้คนที่เขาส่องชีวิตคุณนะ ที่เขาจับตามองชีวิตของคุณนะคะ พลังงานโดยรวมนะขอดูลัคนาราศีหน่อยค่ะ ราศีสิงห์ ราศีมังกร ราศีธนู ราศีตุล และ ราศีกรกฎค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู พลังงานของเขาหน่อยนะคะ ตอนนี้ผู้คนเหล่านี้เขา คิดว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไร เขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ในตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณเด็ดขาดชัดเจน จริงจัง เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้ชายแกร่งนะคะ เหมือนคุณทิ้งบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ คุณเป็นคนที่ปล่อยวางอะเหมือนปล่อยบางสิ่งบางอย่างทิ้งไปแล้วอะแล้วก็ ช่วงนี้อยู่กับการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีอะเขารู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตของคุณอะดูมีความสุข ดูแฮปปี้นะคะ ดูพึงพอใจกับชีวิตของตนเอง จริงๆอะเขาก็รู้นะว่าคุณมีอะไรในใจ แต่เพียงแค่ว่าคุณไม่ได้เปิดเผยออกมา คือเมย์รู้สึกว่าตัวเขาอะมองว่าคุณเองอะคุณก็เป็นคนที่สู้ชีวิตมาเยอะ เป็นคนที่แบบ อืม ฝ่าฟันกับปัญหามาเยอะเหมือนกัน คือสิ่งที่คุณได้มาหรือว่าความสุขณปัจจุบันเนี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้มาเพราะความสบาย มันก็ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอะมันมาเพราะความสามารถของคุณล้วนๆ มันมาจากการที่คุณปฏิเสธบางอย่าง เพื่อที่จะมีพื้นที่ให้ตัวคุณได้เติบโต อืมเมย์ว่าบางท่านเนี่ยเขารู้นะว่าคุณอาจจะผ่านช่วงเวลาที่เสียใจเจ็บปวดหรือว่าอาจจะมีเรื่องบางเรื่องค่ะที่เข้ามาในชีวิตทำให้คุณรู้สึกว่าเออเราต้องแก้ไขปัญหาแบบนั้นอะ แต่เขาก็เข้าใจว่าคุณเป็นคนเก่ง จริงๆอ่ะเขามองว่าชีวิตของคุณอ่ะมันดูลึกลับซับซ้อนนะคือเขาเองเขาก็ไม่รู้อะว่าตอนเนี้ยคุณทำอะไรอยู่คือคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เปิดเผยชีวิตของตนเองให้คนอื่นได้รับรู้ถึงปัญหาเนาะส่วนของปัญหาเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้แบบอธิบายหรือว่าคุณจะต้องมาเป่าประกาศบอกใครคือคุณไม่ใช่คนที่แบบเหนื่อยโพสต์ลงโซเชียล อะไรอะรู้สึกว่าท้อแท้ก็แบบโพสต์ลงโซเชียลอะไรประมาณเนี้ยคุณจะโพสต์แต่สิ่งดีๆหรือว่าคุณจะแสดงออกในด้านดีๆให้กับผู้คนได้เห็น อาจจะเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ของคุณหรือว่าอาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวของคุณก็ได้ที่คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบดราม่าลงโซเชียล แต่ในใจอ่ะ เขาก็รับรู้ค่ะว่าคุณเองคุณก็อาจจะมีปัญหาหรือว่า บางทีคุณเองคุณก็อาจจะต้องต่อสู้เพื่อสิ่งที่คุณต้องการนะคะเมย์มองว่าเขาก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่มันดีมากๆนะกับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆหรือว่าบางท่านเนี่ยคุณอาจจะเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์หรือว่าเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ตอบโจทย์กับคุณอะหรือว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่คู่ควรกับคุณและการเริ่มต้นใหม่ของคุณหรือว่าการเดินออกมาจากสิ่งนั้นน่ะมันทำให้คุณมีความสุขแล้วมันก็ทำให้ชีวิตของคุณดูดีขึ้นเยอะมากๆชาวกองที่สาม ตอนนี้ชีวิตของคุณนะเขามองว่าเป็นสุขทุกข์นะครึ่งๆกลางๆก็คือโอเคเขาก็เห็นในมุมที่คุณมีความสุขเขาก็เห็นในมุมที่แบบคุณแสดงออกให้เขาเห็นอะสำหรับคนที่เขาส่องคุณบนโซเชียลอะค่ะแต่ว่าสำหรับบางคนที่เขาเจอคุณในชีวิตจริงอะหรือว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณอะเขาเองเขาก็รู้ดีว่าบางท่านเนี่ยคุณเหนื่อยเหนื่อยกับหน้าที่การงานเหนื่อยกับปัญหาที่เจอเหนื่อยกับการเรียนคือคุณเองคุณก็มีเรื่องส่วนตัว แต่คุณก็สู้นะคุณก็เป็นนักสู้ตัวยงนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนเก่งมากๆแล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอะแล้วคุณก็โฟกัสแต่สิ่งดีๆที่คุณมีโฟกัสเรื่องดีๆแล้วก็ความสำเร็จที่คุณจะได้มา คุณไม่ใช่คนที่ ย่อท้อง่ายๆอ่ะอืมพลังงานของคุณไม่ใช่คนที่แบบย่อท้อง่ายๆหรือว่า ยอมแพ้ง่ายๆอ่ะไม่ว่าตัวคุณเองอ่ะคุณก็เป็นคนที่พร้อมจะฝ่าฟันในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ ในส่วนของการเงินอ่ะเมย์มองว่า คุณโดดเด่นนะในเรื่องของการเงิน เขารู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีเงินนะมีเงินในระดับหนึ่งค่ะแล้วก็ตัวคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง อืมมันถึงแบบสอดคล้องอะค่ะกับภาพลักษณ์ที่คุณสร้างมา บางท่านเนี่ยคุณอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงเป็นนักบำบัดนักเยียวยาหรือว่าอาจจะเรียนเกี่ยวกับจิตวิทยาหรือว่าอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงไปเลยอย่างเช่นยูทูบเบอร์นะคะหรือว่าเป็นโค้ชแบบนี้ก็ได้คุณอาจจะเป็นคนที่มีผู้คนนับหน้าถือตาในแวดวงสังคมของคุณอะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเองคุณก็อาจจะไม่ได้เปิดเผยเรื่องที่มันแบบดราม่าให้กับคนอื่นได้รับรู้เพราะว่ามันก็ ส่งผลกับเรื่องของภาพลักษณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาก็เข้าใจแต่ว่า คุณเองไม่ใช่คนที่ชีวิตไม่ดีนะ ถึงยังไงอ่ะคุณมีปัญหาหรือว่า คุณต้องต่อสู้ยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของคุณไม่ดีอ่ะ ชีวิตของคุณดีค่ะ คุณรู้ไหมว่าบางครั้งอ่ะ คนที่เขามองมาเขารู้สึกว่า คุณช่วยคนอื่นมากเกินไปด้วยซ้ำ อืม คุณพังเพราะว่าความใจดีของคุณด้วยบางทีอะ ที่คุณเป็นทุกข์หรือว่าที่คุณไม่สบายใจอะหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณอะ ส่วนมากมันเป็นเพราะว่าคุณได้รับความไม่เท่าเทียมในความสัมพันธ์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ บางท่านเนี่ยคุณช่วยเหลือเขามากจนเกินไป คุณเชื่อใจเขามากเกินไป แล้วเขาก็อาจจะไม่ได้เห็นความดีของคุณ บางครั้งอะคุณช่วยเขาอะค่ะ คุณอาจจะ ไม่ได้อะไรกลับมาเลยอะ คุณอาจจะทำดีผิดคน เออ ไม่ต้องใช้คำว่าคุณอาจจะทำดีผิดคน แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ คุณดูเป็นคนที่ใจดีมากๆอะ คุณดูเป็นคนที่ใจดีด้วยซ้ำ แล้ว บางครั้งอะ ความใจดีของคุณมันก็อาจจะเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นคนที่เด็ดขาดมากขึ้น หรือว่าเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแบบเฉียบคมมากขึ้น เมื่อก่อนคุณอาจจะใจดี เปิดมาสามกองเมย์รู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนที่ใจดีมากๆเลยนะ รวมถึงกองของคุณด้วยอะเมย์ว่าคุณเองคุณก็เป็นคนที่ใจดีในระดับหนึ่งอะแบบใจดีมากด้วยสำหรับบางคนนะคะ ทีเนี้ยการใจดีของคุณมันก็เลยอาจจะทำให้ผู้คนเนี้ยเข้ามาเอาเปรียบคุณ แต่การที่คุณแบบเดินออกจากปัญหาตรงนั้นน่ะ หรือว่าการที่คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอะมันกลับทำให้เขารู้สึกว่าเออมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคง แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับตัวคุณเอง อืม เนี่ย เมย์รู้สึกว่า ชีวิตของคุณอะ มันมีการเริ่มต้นใหม่ที่แบบสดใส มีความสุข ชีวิตของคุณก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหาแหละให้คุณต้องสู้ให้คุณต้องไฟท์อะ คือเมย์รู้สึกว่าภาพลักษณ์ของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณแสดงออกอะมันดูสดใสร่าเริงมากๆเลยนะ ดูมีความสุขดู happy hang out มีความสุขโพสต์ลงโซเชียลอะไรประมาณเนี้ย คือคุณแสดงออกแต่ด้านดีๆอะ แต่ว่าในบางจังหวะในบางมุมของชีวิตก็อาจจะมีเรื่องให้คุณรู้สึกว่า เออ มันไม่ได้ดีแบบนั้น เพราะว่าม้ายูนิคอร์นนะคะ มันเป็นเหมือนเทพนิยายนะ มันไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตจริง มันไม่มีในชีวิตจริง แม้ว่าชีวิตของคุณอะคุณจะแสดงออกว่าสดใสร่าเริงมีความสุข happy หรือว่าแบบ มัน colorful อะไรประมาณนี้มันมีสีสันอะไรเงี้ย แต่ม้ายูนิคอร์นมันอยู่ในจินตนาการ มันอยู่ในเทพนิยาย คือคนอื่นเขาก็รู้ค่ะว่า คุณอาจจะใช้ความสดใสหรือว่าความน่ารักของตนเองอะปกปิดความไม่สบายใจหรือว่าปกปิดเรื่องบางเรื่องที่อยู่ในใจ ไม่ว่าจะมากจะน้อย หรือว่าจะเป็นเรื่องอะไรในด้านใดอะแต่เมย์รู้สึกว่าคุณอาจจะมีความเหนื่อย อาจจะเป็นจากงานก็ได้ จากงาน จากความคาดหวังของตนเอง จากความคาดหวังของคนอื่น หรือว่าการที่คุณต้องเผชิญกับ ภาระงานอะไรแบบนี้ค่ะ แต่คุณก็ยังสดใสได้อยู่ คุณก็ยังทำให้ผู้คนรอบๆข้างอะ เขาไม่เป็นห่วงคุณ การที่คุณแสดงออกแบบนี้มันอาจจะหมายถึงว่าคุณไม่อยากให้คนในครอบครัวเป็นห่วงคุณก็ได้ และเขาอะรับรู้ได้ เขาเห็นชีวิตของคุณภายนอกดูสดใสนะ แต่เขาเองเขาก็รู้ว่าภายในอะค่ะ คุณก็มีความเหนื่อยหรือว่ามีความท้อบ้าง ซึ่งมันเป็นปกตินะชาวกองที่สาม มันเป็นเรื่องปกตินะคะของมนุษย์อะเออเพราะฉะนั้นอะเราเป็นมนุษย์อะเราก็มีความทุกข์ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอะมันเป็นเรื่องปกติมากๆ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำอะมันยอดเยี่ยมแล้วนั่นก็คือ การที่คุณแสดงออกว่าคุณไม่เป็นอะไร การคุมสถานการณ์เพื่อให้คนอื่นสบายใจ โดยเฉพาะคนในครอบครัวของคุณอะคุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้ว อันนี้มันคือสิ่งที่ หลายๆคนอะเขาเคารพนะคะ เพราะว่าการที่คุณสดใสร่าเริงแล้วก็มีความสุขในขณะที่ไพ่ของคุณอะเป็นไพ่ของคนที่ต่อสู้อย่างหนัก หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าต้องการการพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาที่คุณเจอคนที่สำคัญสำคัญหรือว่าเจอคนที่เขารักคุณอะคุณก็ทำให้เขามีความสุขได้ อันนี้มันก็เป็นเหมือน ความสามารถของคุณนะ เป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับพิจารณาในหัวข้อคนอื่นเขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรในตอนนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบการอ่านไพ่ของเมย์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ